สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่องของเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากราบหลวงปู่ศิลาครับ เที่ยวนี้ครับหลวงปู่ศิลาเพิ่นมาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม
โอ้ครับมื้อนี้ก็ หลวงปู่เพิ่นมา อยู่วัดพระธาตุหมื่นหินครับ คนก็หลายหลายครับ คนก็นำมาหลาย
ครับ ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นก็พักอยู่ในกุฏินะครับกำลังฉันภัตตาหารอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของวัตถุมงคลครับผม
อันนี้ก็คนเขาแถวบูชาวัตถุมงคลนะครับ หลายแห่ง นะครับ
อันนี้ก็เป็นกำไลนะครับของหลวงปู่นะครับ นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ครับ ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นก็ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับ เพิ่นก็สิออกมาแล้วนะครับ ผมก็มานั่ง
ไปรับสังฆทานที่ศาลาสิริพงษ์อนุสรณ์นะครับ
เฝ้ารอรับหลวงปู่ครับผมนะครับหลวงปู่เพิ่นสิออกมาแล้วครับผม
ญาติโยมที่จะถวายสังฆทานถวายปัจจัยให้ไปถวายที่โน่นนะครับ ไม่ถวายระหว่างทางนะครับ เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ ฝากแจ้ง
สาธุ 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 สาธุ
สาธุไปเรื่อยๆ จนกว่าหลวงปู่จะนั่งเด้อ
เต็มวัดก่อน ฮะ
หาธุติด หลวงพ่อหมดโศก
อ่า
หมดโรคหมดภัย หมดหนี้หมดสิน เป็นเศรษฐีกันทุกคนครับ
เอ วังตวังวิจโย โห ติชยาสุจยมั งคะเล อปลาชิต